สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็สิมา เอ่อสรุปผลหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะของพี่น้องของประจำวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็ให้อันเด่นห้ากับหกเนาะกันเก้าก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าพี่น้อง มันพันบ่ออกมันเป็นซะหกสี่พู้นน่ะพี่น้อง หกสี่ศูนย์หกพู้นน่ะเจ็ดศูนย์เป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดอันอยู่ในเนี่ยที่พี่ใจเฮ็ดอัน พีระมิดเนาะจ้ะเนาะงวดที่แรกกันมันออกในพีระมิดสี่ห้าเนาะงวดนี้ก็มาสี่ศูนย์ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะตัวกลับเนาะเพราะว่าพี่ใจบอกว่าสูตร สามสูตรเด่นเนาะเอามาร่วมกันให้พี่น้องจับเอาเด้อเพราะว่าพี่ใจก็อาจสิจับบ่ถูก ก็ได้จังซี่นะพี่น้องจ้ะเนาะก็บ่ถูกอีหลีจ้ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับอ่าการเจาะเนาะค่ะเนาะกับการอันตัวเด่นเนาะ พันว่าเอามาซะตัวนี้สูตรนี้พันบ่ว่าเอาเพราะว่าเอาสูตรนี้มาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ผลเพิ่นที่ออกก็สามศูนย์เนาะพี่น้องสองสองแล้วก็ศูนย์หกเนาะมันออกสองสองสี่ตัวก็ศูนย์สี่เนาะแล้วก็สองศูนย์สี่นะคะพี่น้อง ก็บ่เข้านะคะพี่น้องจ๋าก็บ่เข้ามีแต่เฉียดเนาะ นะมีแต่เฉียดไปเฉียดมานะจ๊ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ บัดไปมันไปอันสี่เป็นหกสี่เนาะพี่น้องบ่แม่นศูนย์สี่ซะเนาะ เออหาสี่ไปจังซั่นนะพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็ขอมีเข้ามีหลุดเนาะก็จะฟ้าวถิ่มฟ้าวปะกันเด้อพี่น้องจ๋าก็ ขอให้มาเป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะก็สิสู้ต่อไปเนาะเพราะว่าการคำนวณตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง นับประสาหยังช่องน้อยๆเนาะจ้ะเนาะช่องใหญ่ๆเพิ่นก็ยังหลุดคือกันเนาะจ้ะบ่ได้ว่าเปรียบเทียบไผเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้มันเป็น อ่าผู้ใดก็คิดสูตรหาคำนวณอยากให้มันได้อยากให้มันถูกให้พี่น้องอัน มีโชคมีลาภเนาะจ้ะเนาะเพราะบัดยามมันเข้าบางเทื่อก็เข้าบนเข้าล่างเข้าทั้งฝั่ง พี่น้องสปป.ลาวนำก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็เอามาเสี่ยงดวงกันอีกพี่น้องมาวัดใจกันอีกลองเบิ่งดูว่ามันสิเข้าบ่นะคะเนาะ พี่ใจก็ได้มาเนาะพี่จะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็ได้มาสูตรอ่า เด่นสอง สามเนาะจ้ะพี่น้องกันห้าเนาะ กะอันนี้ก็คือเอาสูตรนี่พี่น้องเอาสูตรเด่นมารวมในพีระมิดเด้อพี่น้องลองจับเอาเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็สิมักอยู่มื้อนี้ก็สี่ยังอยู่อยู่สองก็ยังอยู่เด้อพี่ใจว่านะพี่น้อง กะจัดชุดให้จ้ะพี่น้องกะเสี่ยงเอากะลองเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าหรืออันรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า อ่า มันเป็นเพียงการคำนวณหาสถิติย้อนหลังเนาะพี่น้องความน่าจะเป็นเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะพี่น้องจ๋ากะ คำเตือนกันเนาะพี่น้องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องจ๋า ก็ นี่ล่ะพี่น้องตามนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเนาะก็เพราะว่ามันก็มีหลายอาจารย์ที่เพิ่นคิดคำนวณมาเนาะ ก็ไปเปรียบเทียบไปเบิ่งก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะมันก็มีหลายแบบหลายแนวเฮาก็ เบิ่งไปมักก็จดไว้แคปไว้พี่น้องก็ลองตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องกาสิเฮ็ดต่อไปจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดอยากให้พี่น้องอัน ได้มีโชคมีลาภเนาะก็คืออัน ห้าห้าลาวหั่นก็มีเข้าอยู่ทุกมื้อเด้พี่น้องมันก็มีหลุดมีเข้าเนาะบางมื้อก็เข้าถึงห้าลาวบางมื้อก็หลุดลาวหนึ่งสองลาวเนาะบาง บางลาวก็เด้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากันวิ่งลูดกันไปกลับเด้อพี่น้องไปกลับทุกครั้งเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างต้องไปกลับนะถ้าไม่กลับก็หลงทางเด้อพี่น้องจ้าพี่น้อง ก็อันนี้ก็พี่ใจโตมักนะพี่น้องอ่าถ้าพี่น้องมักตัวใดก็เอาไปจับไปแต่งเอานะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปตลอดปี ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ